ฤดูฝนเป็นฤดูท่องเที่ยว ครอบครัวคุณต้องหาอุปกรณ์พาไปเที่ยว คุ้มๆสองคันนี้คุ้มค่าแน่นอนครับ ได้เป็น Fortuner นะครับ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ขับ สี่ ทั้งคู่เลยนะครับ แบ่งแยกกันคันนี้ สองจุดสี่ คันนี้ สองจุดแปด ใครอยากได้นะครับ รูปแบบไหนนะครับ ราคาเท่าไหร่อย่างไร ดูคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมวินดีเซล กระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจ แน่นอนครับ วันนี้เราอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ พบกับวินดีเซลแน่นอนเราจะมีรถดีเซล คุ้มๆ มานำเสนอกัน แต่วันนี้เราไม่ได้มาในหมวดของรถกระบะนะครับ เรามาในหมวดของ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งสุดคุ้มนะครับ ใครกำลังมองหารถครอบครัวคุ้มๆ ราคาประหยัดอยู่นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ ก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดรถสวยๆ คันถัดไป วันนี้โอกาสดีๆนะครับ เรามีคู่หูนะครับ เรียกว่าโฉมเดียวกัน มีความแตกต่างกันนะครับ หน้าตาเหมือนกันเลยครับ แตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ ช่วงนี้นะครับหน้าฝนแล้วนะครับ หลายท่านกำลังมองหารถสักคันหนึ่งไปท่องเที่ยวกับครอบครัว แน่นอนครับ อุปกรณ์ที่จะพาไปยานพาหนะที่จะพาไป สมรรถนะต้องดี สองคันนี้นะครับเป็นรถออฟโรดขับ สี่ เลยนะครับ Sigma โฟร์ ทั้งคู่ขับ สี่ ทั้งคู่ เดินทางท่องเที่ยวได้ทั่วโลกเลย หรือทั่วประเทศของเรานะครับ อยากไปไหนตามจินตนาการไปได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราอยู่กับ สอง รุ่นนี้นะครับ ขอแนะนำนะครับคันซ้าย เริ่มตั้งแต่คันซ้ายเลยนะครับ คันนี้ได้เป็น Fortuner สองจุดแปด V Sigma โฟร์ เลยนะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด ไมล์แสนหกเท่านั้นเอง เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดแปดสิบ โลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ สวยคุ้มค่ามาก ๆ เลยนะครับ โฉมนี้โฉมยอดนิยมนะครับ ได้เป็นไฟหน้าสวย ๆ นะครับนี่ฮะเส้นสายรายละเอียดตัวรถนะครับ กระจังหน้าสวย ๆ แบบโครเมียม สาม ชั้นแบบนี้นะครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจนไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับโฉม Minor Change ดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าแบบ Projector Lens มาให้เลยนะครับ ชุดไฟ Daytime แอล อี ดี มีให้ครบ ๆ แบบนี้ ด้านล่างนะครับ ได้เป็นสปอตไลท์ไฟตัดหมอกมาให้ ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถนะครับ สวยเดิมแน่นอน ใครหา Fortuner อยู่นะครับ แน่นอนนะครับ ที่นี่เรามี Fortuner ในสต็อกมากกว่า ยี่สิบ คันนะครับ คู่นี้คุ้มค่ามาก ๆ เลย ราคาประหยัดด้วยนะครับ คันนี้ป้ายแดงออกห้างนะครับล้านเจ็ด วันนี้จัดให้คุ้ม ๆ เลยนะครับ ราคาพิเศษไปเลยคันนี้นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นี่ฮะเอาไปใช้กันนะครับ แปดเก้าเก้า คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละ หมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะครับรายได้ สามหมื่นสองพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างโทรมาตอนนี้ด่วนนะครับรับประกันความคุ้มค่าเลย ไปกันต่อเลยนะครับ เส้นสายรายละเอียดสวยตรงคมนะครับรถทุกคันของเพชรยนต์เรารับประกันโครงสร้างนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีนะครับเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหาย มั่นใจได้เลยนะครับด้านล่างนี่ฮะ Fortuner นะครับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะครับล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบแปด ได้เป็น two-tone หน้าเงาซอกเทาสวยๆนะครับยางได้เป็นยางดันลอปนะฮะ Grantech All Terrain จัดให้เลย ปีกนกโช้คอัพด้านในนะครับสวยๆ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับด้านข้าง กระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะด้านในได้เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดตั้งมาให้เลยนะครับกระจกเดิมแท้ ทุกบานนะครับ ตรงนี้ติดฟิล์มมาให้ฟิล์ม หกสิบ รอบคัน พรีเมียมมากของลามิน่ากุญแจได้เป็นแบบ Smart Entry นะครับ ด้านล่างนี่ ด้านล่างชายบันไดสวยๆนะครับ รถยกสูงนะครับ ทรงยกสูงนี่ต้องเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เปิดออกมาด้านในนี่เลยนะครับ โฉมนะครับ สองจุดแปด ข้อสังเกตคือเราจะได้เป็นเบาะนะครับ สีครีมชามัวแบบนี้ นะครับ สีครีมชามัวแบบนี้สวยๆ ตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาดทรง bucket seat นั่งสบายมากๆนะครับ คอนโซลสะอาดสะอาดใสๆสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากครับนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลย ด้านข้างก็สวยๆนะครับ ตรงนี้ก็ได้เป็นนี่ครับที่มือเปิดนะครับแบบโครเมียมตัวกระจกไฟฟ้านะครับ full auto สี่บานเลย ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆ มีให้ลำโพง tweeter จัดไปนะครับ ซอกหน้าซอกในสวยๆนะครับ สวยเดิมเลย ขอบประตูสวยเดิมนะครับ ไม่มีพ่นสีสาดทับแต่อย่างใด เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะนี่เบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้แปดทิศทางนะครับ บริเวณเสาบีนะครับ สวยๆเดิมๆนะฮะน็อตไม่มีขันไม่มีไขนะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยแบบนี้ นะครับไล่เรียงกันมาด้านหลังนะครับ Fortuner ยอมรับว่าเป็นรถครอบครัวนะครับอเนกประสงค์ที่ยอดนิยมมากๆเลยกำลังเครื่องยนต์แรงนะครับ สมบูรณ์แบบเดินทางใกล้ไกลหายห่วงนะครับ ด้านในนะฮะ ให้ดูเลยนะครับ ด้านในเบาะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดนะครับ เบาะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับ เบาะปรับพับได้นะ เดินทางกับครอบครัวจะขนข้าวขนของว่ากันไปนะครับทำแคมปงแคมปิ้งอะไรว่ากันไปเลยนะครับคันนี้ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ Fortuner เราจะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อมาให้เลยนะครับแม็กขอบ สิบแปด สวยๆ ด้านหลังนะครับคันนี้รุ่น สองจุดแปด นะครับ จะได้เป็นเนี่ยฮะสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันนะครับไฟเบรกตรงที่ สาม เป็น แอล อี ดี นะครับด้านบนเป็น shark fin ติดตั้งจากโรงงานมาให้เลยนะครับฝาท้ายนะครับฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้า นะครับเปิดแบบออโต้ไฟฟ้าแบบนี้นะครับ Sigma โฟร์ โลโก้ชัดเจนนะครับเปิดออกมาตรงนี้นี่เลย เพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับเบาะปรับ ห้าสิบ ห้าสิบ ซ้ายขวานะครับเบาะแถว สอง ปรับ หกสิบ สี่สิบ เนี่ยอยู่ที่จินตนาการเลยครับ อยากจะเดินทาง อยากจะท่องเที่ยวทำ camper camping ต่างๆ ขนข้าวขนของ ถ้าเดินทาง เจ็ด คนเด็กๆ นั่งได้ด้วยนะครับ มาดูโครงสร้างกัน โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมหมดเลยครับน็อตไม่ขันไม่ไขเนี่ยฮะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับสปอร์ตเมดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้ เนี่ยครับไฟท้ายนะครับด้านหลังได้เป็นสแตนเล่นะไฟท้ายได้เป็นสแตนเล่นะครับด้านในนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยตรงคมนะครับนี่ฮะตรงบริเวณสปอร์ตเมดอาร์คนะครับไล่เรียงกันมาด้านบนนะครับสวยเดิมหมดเลยนะครับสวยเดิมหมดเลยนี่เลยนะครับคุ้มค่าสุดๆไปเลยคันนี้นะครับคันนี้ฝาท้ายก็ได้เป็นแบบ Jam Protection นะครับก็กันหนีบให้ด้วยเรียบร้อยอ่านะครับความปลอดภัยแบบนี้ Fortuner นะครับเน้นเรื่องความปลอดภัย เน้นเรื่องความประหยัดเน้นเรื่องความทนทานมาเป็นระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับไปกันต่อเลยนะครับด้านข้างนะครับสวยผิวพรรณสันเหลี่ยมนะครับสวยสมบูรณ์รอบคันแบบนี้นะครับ สองจุดแปด ใครหาอยู่นะครับคุ้มค่ามากๆเลยคันนี้นะครับเปิดออกมาด้านในนี่เลยนะครับด้านข้างนะครับสวยเดิมกระจกนี่ฮะ full auto สี่บานเลยนะครับ full auto สี่บานมือเปิดโครเมียม central lock ล็อกกระจกปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับด้านล่างก็ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆอยู่ครบๆลำโพง tweeter ด้านบนนะครับมีให้ด้วยซอกหน้าซอกในสวยๆนะครับเนี่ยขอบขอบประตูนะครับขอบประตูไม่มีพ่นสีสาดทับมาแต่อย่างใด ไล่เรียงลงมาด้านล่างเนี่ยครับนะครับตรงบริเวณเสา B น็อตไม่ขันไม่ไขนะครับตรงบริเวณหูกรสวยๆเดิมๆสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับบริเวณคนขับนะครับรุ่น สองจุดแปด นะครับท็อปสุดแล้วเราได้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับแปดทิศทางปรับได้แปดทิศทางได้ทั้งคู่เลยนะครับไล่เรียงกันมานะครับพวงมาลัยด้านในนะครับได้เป็นแบบ multifunction style sport นะครับนี่นะครับได้เป็น Cruise Control มีให้ด้วยนะครับรุ่นท็อปทั้งทีนะฮะได้เป็น Kevlar นะครับสีดำสวยๆ ปรับได้สี่ทิศทางนะครับขึ้นลงใกล้ไกลที่สำคัญได้ Paddle Shift ด้วย นะครับพวงมาลัยได้เป็นแบบ Paddle Shift ด้วยคันนี้นะครับเลขไมล์ผมให้ดูนะฮะเลขไมล์แสนหกเท่านั้นเองวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ โลประมาณนี้ นะครับนี่ฮะ push start มีให้นะครับได้ push start ได้เป็นช่องวางแก้วน้ำแบบ built-in ให้เลยนะครับคอนโซลสะอาดสะอาดใสๆนะครับได้เป็นหนังบุนุ่มด้วยตรงนี้ งานดีมากๆนะครับไล่เรียงกันไปนะครับตรงกลางก็ได้เป็นหน้าจอ touch screen พร้อมกล้องถอยนะครับได้ Air Auto ด้วยนะครับได้ Air Digital Auto โหมด โฟร์ Wheel นะครับโหมด Off Road โฟร์ Wheel ตรงนี้นะครับนี่ฮะใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้ก็ได้เป็น Hill Assistant ด้วยนะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์แบบ แมนเอ่อเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้หก speed พร้อม Sequential Shift นะครับไล่เรียงกันมานะครับจะมี Dual Mode กับ Power Mode ด้วย Traction Control มีให้นะครับ Idling Stop นะครับ Auto Start Stop Engine มีให้ด้วย Air Auto จัดไป โอ้โห ออปชั่นดี ออปชั่นโดนคันนี้นะครับ แปดเก้าเก้า คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละ หมื่นหกพัน นะครับผ่อนเดือนละ หมื่นหกพัน รายได้นะครับ สามหมื่นสองพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างโทรตอนนี้ได้เลยนะครับ คันนี้ตัวท็อป ผมให้ดูเครื่องยนต์อีกนิดนึงไหนๆมาตรงนี้แล้วนะครับ ดูเครื่องยนต์กันเลยนี่นะครับ เครื่อง สองจุดแปด นะครับ คุ้มๆบล็อกนี้นะครับ ได้เป็นเอ่อ สองจุดแปด ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า นี่ฮะความแรงแกร่งประหยัดไม่ต้องพูดถึงนะครับ โครงสร้างเดิมโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมหมดเลยน็อตไม่ขันไม่ไขนะครับ ปั๊มโตโยต้าชัดเจนแบบนี้ นะครับซีลซิลิโคนบริเวณฝากระโปรง สวยเดิมรูกลมๆนะครับเนี่ยตัวสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับไล่เรียงกันมาตรงนี้ นะครับไม่มีแงะแกะเก่าสติกเกอร์ warning นะครับสวยๆเดิมๆสปอร์ตเมทอาร์หกจุดตรงนี้ชัดเจน นะครับใต้ฝากระโปรงรูกลมๆแบบนี้ ไล่เรียงกันมานะครับยาวๆสวยๆโอ้โหนะครับอีกจุดหนึ่งตรงนี้สำคัญนะครับแผ่น plate กับสติกเกอร์มอกต้องอยู่ครบๆนะครับรีเวทหมุดย้ำต่างๆ ไม่มีแงะแกะเก่าเนี่ยฮะไล่เรียงกันมาแขนหน้านะครับสปอร์ตเมทอาร์คเชื่อมกับตัวบอดี้แบบนี้ชัดเจน นะครับสวยๆ ไฟหน้าเดิมแน่นอนนะครับคานหน้าแขนหน้านะครับปั๊ม L นะครับบล็อกนี้ปั๊ม L ลูกศรชี้ต้องมีฝั่งขวานะครับลูกศรชี้ปั๊ม R ต้องอยู่แบบนี้โอ้โหนี่ฮะสวยเดิมนะครับสวยเดิมรอบคันเลยคันนี้ใครหาอยู่นะครับ Fortuner สองจุดแปด Sigma โฟร์ รุ่นท็อปออปชั่นดีคันนี้นะครับจัดไปเลยปี สองพันสิบแปด นะครับถือว่าสวยคุ้มค่าราคาประหยัดแน่นอน ถัดมานะครับอีกคันหนึ่งมาคันนี้ต่อเลยนะครับคันนี้ได้เป็นรุ่น ขับ สี่ เหมือนกันนะครับ Sigma โฟร์ เหมือนกันแต่ได้เป็นรุ่น สองจุดสี่ นะครับประหยัดน้ำมันขึ้นนะฮะได้เป็น สองจุดสี่ V Sigma โฟร์ นะครับได้ปี สองพันสิบเก้า ด้วยไมล์หกหมื่น ข้อสังเกตนะครับคันนี้ไมล์หกหมื่น เท่านั้นเองวิ่งน้อยมากๆ สีเทาดำหายากด้วยนะครับเส้นสายรายละเอียดเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับคันนี้นะครับได้เป็นไฟหน้าแบบ projector lens เช่นเดียวกัน หน้าตานะครับผิวพรรณสามเหลี่ยมเหมือนกันหมดเลยนะครับไฟหน้า projector lens ได้ชุด daylight นะครับมาเรียบร้อยไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับขอบโครเมียมสวยๆ สีเทาดำหายากนานๆเข้ามาทีนะครับโฉมนี้ขายดีมากๆเลย กระจังหน้า สาม ชั้นสวยๆ แบบนี้นะครับโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ Fortuner โฉมนี้ขายดีมาก ยอดนิยมมากๆเลยนะครับใครหาอยู่ห้ามพลาดเลย คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะผ่อนประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับผ่อนประมาณ หมื่นแปดพัน รายได้ สามหมื่นหกพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำอ่านะครับโทรมาเบอร์ด้านล่างตรงนี้นะครับรับประกันความคุ้มค่าเลย ไปกันต่อเลยนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถนะครับสวยๆ ตรงๆ คมๆเนี่ยครับฝากระโปรงสวยเดิมนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างนะครับทุกคันเลยรับประกันซื้อคืนด้วยนะฮะถ้าไปเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา นี่คือคำสัญญาของเพชรยนต์ของเรานะครับมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับด้านข้างสวยๆล้อนะครับได้เป็นล้อแม็กนะครับเดิมโรงงานแบบนี้ขอบ สิบแปด นะครับได้ยาง Bridgestone Dueler จากโรงงานเลยนะครับเดิมจากโรงงานนะครับดิสเบรกให้ สี่ ล้อเหมือนเดิมปีกนกโช้คอัพอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้นะครับด้านข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยสีเดียวกับตัวรถนะครับได้เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ด้านในสวยๆด้วยนะครับตัวบันไดข้างนะครับสวยเดิมโรงงานนะครับไล่เรียงกันมานะครับตัวกระจกนะครับเดิมโรงงานเลยติดฟิล์มให้ สี่สิบ รอบคันกันสาดสี่บานมีให้ เปิดออกมานะครับด้านในนะครับคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry นะข้อสังเกตนะครับเครื่อง สองจุดสี่ เราจะได้ภายในเป็นสีน้ำตาลนี่นะฮะภายในจะเป็นสีน้ำตาลนะครับแตกต่างกับตัว สองจุดแปด ที่เป็นสี สีหนังชามัวนะครับสีสีน้ำตาลชามัว อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มสวยมากเนี่ยแหละครับด้านข้างก็จะเป็นหนังบุนุ่มสวยๆนะครับเป็นสีดำนะครับเดินด้ายขาวสวยๆมือเปิดโครเมียมกระจก full auto สี่บานนะกระจกไฟฟ้า full auto สี่บานนะครับที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆอยู่ครบๆเลยลำโพง tweeter ชัดเจนแบบนี้นะครับความบันเทิงมีให้ซอกหน้าซอกในสวยๆนะครับนี่ฮะ ผมให้ดูชัดๆเลยนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเช่นกันนะครับโดยมากรถที่เราเอามาขายนะครับจะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงคุณภาพเกรด A นะครับเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าด้วยออปชั่นสองคันนะครับแทบไม่ต่างกันเลยต่างกันที่เครื่องยนต์ต่างกันที่แรงม้าเท่านั้นเองนี่เลยฮะสวยๆนะครับแล้วก็ต่างกันที่สีเบาะนะครับใครอยากได้เป็นเบาะสีเข้มสวยๆแบบนี้นะครับเบาะสีน้ำตาลดูสุขุมนุ่มลึกจัดไปเลยนะครับเบาะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างครบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบแปด นะครับได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับระบบ เอ บี เอส Airbag รอบคันจัดไปโครงสร้างแชสซีต่างๆสวยเดิมนะครับตัวสเกิร์ตสปอยเลอร์มีรอบคัน shark fin มีให้ไฟเบรกดวงที่สาม แอล อี ดี มีให้นะครับกระจกไล่ฝ้าสวยงามเรียบร้อยเลยคันนี้ Sigma โฟร์ เช่นกันฝาท้ายนะครับออปชั่นเดียวกันเลยเปิดออกมาเป็นฝาท้ายเปิดไฟฟ้านี่ฮะฝาท้ายเปิดไฟฟ้าเปิดออกมาตรงนี้โอ้โหเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับด้านหลังนี่เพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะสำหรับเดินทางนะครับแคมปิ้งต่างๆว่ากันไปเลยขับสี่สักอย่างไปนอนตรงไหนก็ได้ว่ากันอย่างนี้นะครับนี่ฮะไฟท้ายนะครับถ้าเป็น ของเอ่อ Fortuner นะครับไฟท้ายจะเป็นนี่ฮะสแตนเล่นะครับจะเป็นสแตนเล่แท้เดิมโรงงานนะครับสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้ไล่เรียงกันมานะครับ หูประตูนะครับกลอนประตูน็อตประตูนะครับสวยเดิมไม่มีแงะแกะเกาไม่มีประแจขันไขนะครับตัวสปอร์ตเมทอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟท้ายเนี่ยฮะสแตนเล่แท้เดิมโรงงานแบบนี้ด้านในสวยมากกริบเลยโอ้โหใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนหน้าเดิมๆท้ายเดิมๆมั่นใจได้เลยฝาท้ายนะครับเป็น jam protection แบบนี้ด้วยอ่าเนี่ยฮะ เน้นความปลอดภัยนะครับเน้นความปลอดภัยออปชั่นดีเหมือนกันสองคันนะครับข้อแตกต่างสองคันอย่างที่เรียนนะครับต่างกันที่ ซี ซี นะครับคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าความแรงความแกร่งความประหยัดใช้ได้นะครับพอใช้ได้แต่ถ้าอยากได้แรงไปตัว สองจุดแปด อ่านะครับมาเรามาดูภายในต่อกันนิดนึงนะครับภายในแทบจะเหมือนกันเลยต่างกันที่สีนะครับต่างกันที่สีสันด้านข้างนะครับไล่เรียงกันมานะครับนี่ฮะด้านข้างตรงนี้นะครับได้เป็นหนังบุนุ่มครบชุดเลยนะครับมือเปิดแบบโครเมียมกระจก full auto สี่บานนะครับ central lock ล็อกกระจกมีให้พับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ push start มีให้ cruise control มีให้นะครับพวงมาลัย multifunction สไตล์สปอร์ตจัดไปนะครับคันนี้ไมล์หกหมื่นโอ้โหคุ้มค่ามากๆครับคันนี้จะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับไมล์หกหมื่นได้ปีใหม่ด้วยนะครับหน้าจอ touch screen กล้องถอยแอร์ออโต้มีให้ครบชุดเนี่ยฮะไล่เรียงกันมานะครับช่องต่อ power outlet ต่างๆเกียร์เกียร์ได้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับหก speed นะฮะได้เป็น Dual Mode นะครับโหมดประหยัดโหมดเร่งแซง Traction Control Idling Stop นะครับ Auto Start Stop Engine มีให้เบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าปรับได้แปดทิศทางเดิมทั้งคันคันนี้นะครับฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนี่ฮะรายได้ สามหมื่นหกพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะครับหน้าฝนแบบนี้หารถ โฟร์ wheel ขับสี่เดินทางกับครอบครัวคุ้มๆนะครับน่าสนใจทั้งคู่เลยอยากได้ประหยัดน้ำมันหน่อยไปคันนี้นะครับเครื่อง สองจุดสี่ ปี สิบเก้า นะครับราคา เก้าสี่เก้า นะครับฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นแปดพัน จัดไปเลยนะครับอยากได้เครื่องแรงๆจัดตัวท็อปออปชั่นเต็มสุดตารางไปคันนี้ครับ Sigma โฟร์ สองจุดแปด ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละ หมื่นหกพัน เท่านั้นเองราคาสุดคุ้มนะครับแปดเก้าเก้า ชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับสำหรับคลิปถัดไปนะครับคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนจะเป็นรถกระบะหรือรถสวยๆแบบไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้วินดีเซลไปแล้วครับขอบคุณที่ติดตามนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ